ขายไข่ไก่ให้ยอดขายปังมากๆต้องมีการตั้งราคาที่ดูฉลาดฉลาดให้ลูกค้าเลือกนะครับเรามักนะครับอยากจะเป็นผู้ซื้อที่ชาญฉลาดในการซื้อสินค้าในแต่ละครั้งนะครับเราจะอยากรู้สึกว่าเราซื้อได้ราคาที่ไม่แพงและคุ้มค่าเหมือนการใช้สมองในการซื้อนะครับเราจะรู้สึกแย่ทันทีเลยนะครับถ้าเราซื้อไข่นะฮะ แล้วมันแพงเรารู้สึกว่ามันแพงไม่คุ้มค่าเลยรู้สึกว่าชีวิตบัดซบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทุกคนนะครับอยากเป็นผู้ซื้อที่ชาญฉลาดนะครับเราก็มาตั้งราคาให้ผู้ซื้อดูฉลาดฉลาดให้ลูกค้าเลือกซื้อกันนะครับวิธีการตั้งราคาให้ดูฉลาดฉลาดก็มีแบบนี้นะครับอย่างเช่นเรามีเบอร์หนึ่งนะครับที่มีไข่อยู่เยอะมากนะครับแล้วเราขายในราคาแผงละหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเราก็ตั้งราคาเบอร์ศูนย์นะครับให้แพงกว่าขึ้นไปนะครับเยอะๆอย่างเช่นเบอร์ศูนย์สักราคาแผงละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับและเราก็มาตั้งราคาเบอร์สองซึ่งเล็กกว่าเบอร์หนึ่งนะครับขึ้นไปเบียดราคาเบอร์หนึ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือห่างจากเบอร์หนึ่งแค่บาทเดียวนะครับส่วนเบอร์ศูนย์ห่างจากเบอร์หนึ่งนะครับถึงยี่สิบบาทนะครับลูกค้าก็จะเทียบราคานะครับเมื่อเห็นราคาแบบนี้นะฮะเอ๊ะราคามันยังไงเนี่ยขยับจากเบอร์สองเพิ่มตังค์แทนที่จะซื้อเบอร์สองครับเพิ่มอีกบาทเดียวก็ได้เบอร์หนึ่งแผงหนึ่งแล้วและแทนที่จะไปซื้อเบอร์ศูนย์นะครับก็เทียบกับเบอร์หนึ่งแล้วโอ้ซื้อเบอร์หนึ่งดีกว่าเพราะว่าถูกกว่าตั้งยี่สิบบาทนะครับวิธีการตั้งราคาแบบนี้ลูกค้าจะรู้สึกประมวลผลทันทีแล้วก็เลือกซื้อเบอร์หนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าชาญฉลาดนะครับส่วนลูกค้าถ้าไปซื้อเบอร์ศูนย์จริงๆเป็นอะไรไหมครับก็ไม่เป็นอะไรนะครับแสดงว่าลูกค้ากลุ่มนี้เขาไม่ได้เทียบเรื่องราคาเขาสนใจในขนาดไข่มากกว่ารู้สึกความพรีเมียมในไข่เบอร์ศูนย์มากกว่าและเราก็ได้ราคาด้วยแพงกว่าด้วยส่วนลูกค้าที่ซื้อเบอร์สองเป็นอะไรไหมครับก็โอเคนะผมว่ายอดขายมันน้อยลงแต่ว่ากำไรต่อแผงเนี่ยมันเยอะขึ้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยฮะราคาแบบเนี้ยมันไม่ใช่เพิ่งจะมีนะครับหรือว่าเพิ่งจะคิดค้นเขามีใช้กันมานานแล้วนะครับอย่างเช่นขายป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมที่โรงหนังนะครับไซส์ใหญ่ครับเบิ่มเลยนะฮะแพงกว่าไซส์กลางนิดนึงนะครับเพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้ไซส์ใหญ่แล้วและไซส์เล็กเป็นยังไงครับแพงโคตรๆนะครับนิดเดียวห่างจากไซส์กลางเยอะมากนะครับใครที่ซื้อเบอร์ใหญ่ก็โอเคใครที่ซื้อเบอร์เล็กหรือว่าแก้วเล็กก็โอเครู้สึกกำไรมากขึ้นนะครับ มันเป็นวิธีการตั้งราคาที่แยบยลและผู้ซื้อจะรู้สึกว่าเป็น smart buyer นะครับและนี่ก็เป็นทิปเทคนิคในการตั้งราคาให้ขายไข่ได้ง่ายๆและกำไรมากๆในแต่ละหน่วยที่เราต้องการนะครับขายไข่ไก่ให้กำไรมากๆขายดีๆไม่ใช่โชคช่วยนะครับแต่เป็นเรื่องกล้วยๆถ้าเรามีเทคนิคนะครับวันนี้พ่อเลี้ยงก็เลยเอาเทคนิคในการตั้งราคาขายไข่ไก่ซึ่งพ่อเลี้ยงเคยตั้งขายและรู้สึกมีกำไรมากๆเอามาฝากทุกคนนะครับพ่อเลี้ยงนะครับอยากให้ผู้ค้าไข่หรือคนที่เริ่มค้าไข่ไก่มีเทคนิคในการขายไข่ไก่เพื่อให้ได้กำไรสามารถ เติบโตได้มีกำไรหลักล้านกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ